กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MamMoth YTJ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Pirate Legends เซิร์ฟจีนย่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีดาวน์โหลดครับแล้วก็วิธีสมัคร Pirate Legends เซิร์ฟจีนย่อนะครับเซิร์ฟนี้นะครับคนเล่นค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับและการดาวน์โหลดและสมัครสมาชิกนะครับง่ายมากนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีอะไรให้เล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่อง หรือว่าการอัพตัวละครนะครับสามารถอัพตัวละครเพิ่มเลเวลตัวละครนะครับแล้วก็เพิ่มเลเวลอาวุธแล้วก็อัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับหรือจะเป็นการประลองนะครับประลองเลื่อนอันดับของเราไปเรื่อยๆนะครับจะมีอะไรให้เราเล่นไปเรื่อยๆหลายๆอย่างนะครับให้เราไม่เบื่อเนาะและยังมีการเปิดกาชาอีกนะครับเป็นการดองเพชรสุ่มตั๋วนะครับสามารถใช้เป็นเพชรนะครับสุ่มของและใช้เป็นทองนะครับสุ่มของได้เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นพวกถ้าเป็นทองนะครับสุ่มมาก็จะเป็นพวกอัปเดตพวกของอัปเดตอะไรพวกนี้นะครับนี่อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับตรงนี้เป็นการสุ่มครับมันก็จะฟรีนะครับวันละห้าครั้งนะครับเราสามารถกดสุ่มได้นะห้าครั้งนะครับตรงนี้จะเป็นหนึ่งใบนะครับเราต้องใช้หนึ่งใบในการสุ่มหรือว่าเราสามารถกดทีละสิบใบได้เลยครับแล้วแต่เราจะสะดวกเลย การสมัครนั้นนะครับก็ไม่ยากนะครับมีแค่อีเมลแล้วก็อีเมลต้องเป็นอีเมลจริงนะครับที่ใช้งานจริงนะครับเพราะว่าเราต้องดูรหัสที่เขาส่งมาให้เราด้วยนะครับเราแค่กรอกรหัสแล้วเราก็สามารถสมัครแล้วก็สามารถเข้าเกมได้เลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการสมัครกันดีกว่านะครับ ก่อนจะโหลดเกมนี้นะครับเราต้องมี X เซเว่น Game ก่อนนะครับพอเรามี X เซเว่น Game นะครับเราก็สามารถโหลดเกมนั้นได้เลยนะครับส่วนลิงก์ X เซเว่น Game นะครับผมจะส่งไว้ให้ทางข้างล่างครับหรือว่าคอมเมนต์ละกันนะครับโอเคนะครับพอเราโหลดแอป X เซเว่น Game มาแล้วนะครับเราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับเปิดมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับตัวแอปก็จะมีประมาณนี้ส่วนเกมที่เราจะโหลดกันก็จะเป็น Pirate Legends ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นอยู่ตรงอันแรกเลยนะจะเป็นติด top top นะครับเกมนี้ค่อนข้างคนเล่นเยอะครับถ้าเกิดไม่มีขึ้นนะครับเราก็สามารถพิมพ์ค้นหาชื่อได้นะครับแต่จริงๆแล้วชื่อมันเนี่ยส่วนมากจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษจะหาไม่เจอนะครับผมจะลองค้นหาให้ดู อ้าวหาเจอเฉยโอเคตกลงมันก็เราสามารถพิมพ์ไปที่ Pirate Legends นะครับก็สามารถค้นหาได้ตามนี้เลยหรือถ้าเกิดค้นหาแล้วไม่ขึ้นนะครับถ้าไม่ขึ้นเรากดพิมพ์ไปตรงเป็นภาษาจีนนะครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ให้อีกแล้วกันนะโอเคมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับพอเราเจอเกมแล้วนะครับแล้วกดเข้าไปนะกดเข้าไปแล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดเกมได้เลยนะครับขนาดก็อยู่ที่ห้าร้อยเมกนะครับก็ไม่เยอะมากนะครับโหลดไม่นานนะแป๊บเดียวเราก็รอโหลดอีกสักแป๊บเดียวครับพอโหลดเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นว่าคุณต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้หรือไม่นะเรากดไปติดตั้งนะครับถ้าเกิดมันให้อนุญาตอะไรเราก็สามารถกดอนุญาตได้เลยนะครับกดเปิดนะครับเสร็จแล้วเปิดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวเกมก็จะดาวน์โหลดอีกแป๊บหนึ่งนะครับจะเป็นรูปของ วันพีช เลยนะครับรอโหลดสักครู่นะครับอาจจะไม่นานมากนะประมาณสักห้านาที อาจจะไม่ถึงโทรศัพท์ใครไวๆหน่อยก็แป๊บเดียวนะครับไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้วพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ Account iPhone นะครับเอ้ย phone อีเมลนะเบอร์โทรเบอร์อีเมลอะไรพวกนี้นะครับที่เขาให้ใส่นะแต่เราก็ยังไม่มีใช่ไหมครับเราก็ไปสมัครกันก่อนนะครับกดไปที่ข้างล่างนะข้างล่างโอเคก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับจากนั้นนะครับให้เราใส่อีเมลนะครับอีเมลของเรานะที่ที่ยังใช้ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้รหัสยืนยันนะครับข้างล่างนี้นะก่อนจะเข้าเกมนะครับถึงเราสมัครไปแล้วนะครับเราก็ต้องใช้รหัสยืนยันทุกครั้งนะครับของแอปนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะใส่อีเมลไปเลยแล้วกันนะครับพอเรากรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับเราก็กดไปที่ จี อี ที นะครับตรงข้างล่างนะครับ get เนี่ยกดไปเลยนะครับพอกดไปแล้วนะครับเขาจะส่งรหัสนะครับรหัสยืนยันนะครับทางอีเมลนะให้เรามากรอกในนี้นะครับรอประมาณสักไม่ถึงหนึ่งนาทีครับก็ส่งมาแล้วแป๊บเดียววิเดียวครับตอนนี้ผมก็ได้รหัสมาแล้วนะครับผมก็จะกรอกเข้าไปนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วก็กด Login Now ได้เลยครับแล้วก็กดไปตรงที่รูป Android นะครับ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วครับสำหรับการสมัครบัญชีนะครับตอนนี้เราก็จะมีบัญชีของเกม Pirate Legends นะครับแล้วก็สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับเราไปลองดูนะครับว่าตัวเกมจะเป็นแบบไหนนะครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ที่ว่างอยู่นะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะครับก็กดยอมรับนะแล้วก็เข้าเกมไปเลยครับ เข้าเกมมาก็จะเป็น title ให้เราดูนะครับเป็นโจรสลัดนะวันพีซนะครับ เราสามารถกดข้ามได้นะครับถ้าเกิดเราไม่อยากดูนะนี่ผมกดข้ามไปเลยแล้วกันนี่ก็จะเป็นการสอนเริ่มเกมนะครับใครยังไม่เคยเล่นก็ลองลองดูไปก่อนนะครับไม่ต้องกดข้ามก็ได้นะถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่นนะครับหรือไม่เราก็สามารถกดข้ามไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเจอพรรคพวกนะครับพวกหนวดขาวพวกลูฟี่นะครับแล้วก็ลูกพี่ของลูฟี่ อันนี้เขาจะสอนนะครับให้เรากดติ๊กนะกดติ๊กปุ๊บมันก็จะใส่ skill นะครับแล้วก็จะมีภาพฉากฉากอนิเมะนะครับมาให้เราดูด้วยนะครับสวยๆ แต่ละฉากก็จะเป็น skill ของแต่ละคนนะครับแต่ละ skill ก็ไม่เหมือนกันนะเราก็กดกดดูครับ เริ่มแรกมาเขาให้เรากดแล้วเราก็กดไปก่อนนะกดกดกดไปกดแล้วก็จำด้วยนะไม่ใช่ว่ากดแล้วไม่จำมาดูของหนวดขาวครับ สามารถกดข้ามได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นการสอนอยู่นะครับเราก็คลิกตามที่เขาชี้ให้เราดูเลยอ่ะเขาชี้อะไรให้เราดูเราก็กดไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญนะครับสอนการอัญเชิญการ์ดต่างๆนะ เราก็ได้โซโลระดับ S มาหนึ่งตัวครับแล้วเราก็กดไปแล้วก็กดตามหน้าจอไปเลยครับนี่จะเป็นการสุ่มเพชรนะครับอันนี้จะเป็นให้สุ่มฟรีก่อนนะครับครั้งแรกนะเหมือนนะเหมือนเขาให้เราฟรีถึงคนละหนึ่งครั้งอ่ะเออหนึ่งทีอ่ะจะเป็นนามินะครับระดับ S มือมันให้ทำอะไรเราก็ทำไปก่อนนะครับเริ่มแรกอย่าไปรั้นมันนะอย่าไปรั้นมันนี่ก็จะออกล่าแล้วครับออกล่าวันพีชหรือเปล่ายังยังยังกดไปเรื่อยๆครับมันให้ทำอะไรเราก็ทำครับเราเป็นคนใจง่ายอยู่แล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันช้าไปเราก็สามารถเร่งความเร็วได้นะ คูณสามคูณสี่เอ้ยใช่แค่คูณสามครับ แรกๆเราก็ยังเจอแบบพวกแบบกระตุกกระจอกนะครับยังไม่ถึงกับแบบพวกคนโหดนะครับกดเรื่อยๆครับมันยังมีลูกศรอยู่ที่มืออยู่นะครับเราก็กดไปก่อนนะครับไปจนกว่าลูกศรมันจะหายนั่นแหละถ้าเราเล่นใหม่ๆเราจะได้แบบรู้ด้วยนะครับว่ามันควรทำอะไรนะครับใครที่เล่นครั้งแรกอาจจะต้องแบบดูไปเรื่อยๆก่อนครับแต่เกมมันไม่ยากนะครับเกมมันก็เล่นประมาณนี้ครับถ้าใครเคยเล่นแนวนี้ก็น่าจะแบบคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่เราไปดูกระเป๋ากันดีกว่าถ้ากระเป๋าแล้วกดตรงนี้นะเป็นรูปไปเนี่ยสมอเนี่ยเลื่อนลงมานะครับแล้วก็เปิดกระเป๋าดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดมาเป็นอะไรไม่รู้เป็นเพชรปะเป็นเพชรนะครับ ส่วนการเติมเงินนะครับเราก็สามารถเติมได้นะครับเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรให้เราเติมบ้างช่องทางการเติมนะครับก็จะมีพวกร้านในไทยนะครับพวกตามเพจต่างๆนะครับก็รับเติมอยู่นะเราสามารถเลือกเกมที่เราอยากเติมแล้วก็ส่งมาให้ทางเพจเขาเติมได้เลยครับโอเคครับเราจะมาดูกันนะครับสำหรับเพชรนะครับเราก็กดไปที่เพชรเลย นะครับแล้วเราก็จะมีให้เลือกนะครับพอเรากดแปลมานะครับเราจะรู้นะหกหยวนสามสิบหยวนนะครับหกหยวนนี่กี่บาทอ่ะเราไปดูกันนะหกหยวนนะครับราคาก็ประมาณยี่สิบเก้าบาทนะครับสามสิบเก้าสตางค์ตีไปประมาณสักถ้ารับเติมก็น่าจะประมาณสักหนึ่ง ยู เอส ดี หรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมกะเอาเองนะครับหกหยวนสามสิบหยวนนี่ก็เท่าไหร่ครับใส่ไปสามสิบนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทไทยนะครับอันนี้สำหรับแปลเป็นเงินไทยนะจะได้เพชรอยู่ที่ สามพัน เพชรเอ้ย สามหมื่น เพชรนะครับหกหยวนอยู่ที่ หกพัน เพชรนะครับอันนี้สามารถกดเติมกันได้เลยหรือไม่ก็จะเป็นบัตรนะครับบัตร วี ไอ พี อ่าเรามาดูกันนะครับว่าบัตร วี ไอ พี เนี่ยเป็นไงครับเป็นการ์ดนะครับรายเดือนนะรายสัปดาห์นะครับอันนี้เป็นแพ็กเกจแนะนำนะครับก็สามารถลองดูกันได้นะแจกเพชรอีก หกพัน เพชรนะครับรับเพชร หนึ่งพัน เพชรทุกวันเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับถ้าเกิดซื้อนี้นะในราคาที่สิบหยวนราคาสิบหยวนนะครับอยู่ที่กี่บาทเอ่ยราคาอยู่ที่สี่สิบแปดบาทนะครับอันนี้เป็นการ login รายวันนะครับสี่สิบแปดบาทอยู่เจ็ดวันนะครับก็จะรับเพชรทุกวันนะครับเจ็ดวันนะวันละ หนึ่งพัน เพชรแล้วก็นะครับอันต่อไปนะครับก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเอ้ยเดี๋ยวเอานี้ก่อนดิสามสิบหยวนนะบัตรนี้นะครับก็จะรับ สองพัน เพชรทุกวันนะครับเป็นเวลาสามสิบวันติดต่อกันนะรวมๆแล้วนะครับรายเดือนขนาดเล็กก็จะได้อยู่ที่ สามหมื่น diamond นะครับค่อนข้างเยอะอยู่นะเรามาดูราคากันนะครับสามสิบหยวนนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะครับส่วนรายละเอียดนะครับก็จะรับเพชรนะครับ สองพัน เพชรทุกวันสามสิบวันติดต่อกันนะครับเป็นเวลายาวนานถึงสามสิบวันอันนี้คือต้อง login นะครับแล้วก็รับเพชรนะครับน่าจะใช่นะต่อไปนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับราคาอยู่ที่เก้าสิบแปดหยวนนะครับเรามาดูสิครับเก้าสิบแปดหยวนจะอยู่ที่ราคาสี่ร้อยแปดสิบบาทครับสี่ร้อยแปดสิบ บาทได้อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดรายเดือนครับขนาดใหญ่ครับรับ ห้าพัน เพชรทุกวันนะครับเป็นเวลาสามสิบวันนะครับรวมๆแล้วอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน diamond นะครับก็คือ เก้าหมื่นแปดพัน เพชรนะครับในราคาสี่ร้อยแปดสิบ บาทไทยนะครับค่อนข้างแพงอยู่นะครับอันนี้แต่ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าได้เพชรเยอะมากนะครับต่อไปในราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหยวนตีเป็นเงินอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับบัตรรายเดือนขนาดเล็ก สามหมื่น diamond นะอ๋อ บัตรผ่านประจำปี หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เพชร อันนี้เป็นบัตรรายปีนะครับ ก็คือเติมไปเลย เก้าร้อยหกสิบเก้า บาท หนึ่งปีนะ อันนี้ถ้าผมไม่ผิดนะ คาดการณ์ไม่ผิด เพราะว่ารายละเอียดมันไม่ได้ชัดเจนนะครับ เขียนไว้อยู่ที่บัตรผ่านประจำปีนะครับ คิดว่าน่าจะ login รายปีนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนสิทธิพิเศษนะครับ อ๋อ นี่ก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับ นี่เราสามารถไปอ่านรายละเอียดต่างๆได้นะ ตอนนี้ก็ วี พี สิบเอ็ด เอ้ย วี พี สิบ ตอนนี้ตัวละครผมก็มีอยู่ที่ตัวละครผมนะครับที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ระดับ สาม เอส เนี่ยผมก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็จะเป็นไอ้ไก่ฟ้านะครับ แล้วก็คิซารุส่วนจินเบย์นะครับ แล้วเกียร์สี่ลูฟี่ ผมได้ สาม เอส มาอีกตัวหนึ่งนี่หว่า ผมกดซื้อไปแน่เลยเมื่อกี้นี้พลาดไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มอาวุธนะ เราสามารถกดเพิ่มอาวุธได้เลยนะครับ กดไปให้หมดครับ ถ้ามันมีให้เราใส่ช่องไหนเราก็สามารถกดใส่นะครับ ถ้ายังมีไม่ครบเราก็ต้องไปหาของมาเพิ่มนะ ตัวเกมก็จะเป็นให้เราออกเดินทางนะครับ ตามแผนที่ต่างๆที่เขามีให้นะ ก็มากดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกาะนี้นะครับ เราสามารถกดแปลได้นะว่าสถานที่ตรงนี้มันตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นแอรอนปาร์คนะครับ กดสู้ต่อนะครับ เจอกับไอ้ตัวตลกอยู่เลย ตัวตลกนี่เหมือนจะเป็นอมตะใช่ปะวะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนตัวละครนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนต่อสู้ได้นะ ก็ใส่ไปทั้งหมด ห้า ช่องนะครับ แล้วแต่นะครับ จัดแผนยังไงแล้วแต่เราเลย ผมก็จะมีตัวที่ผมเล็งไว้แล้วนะครับ จะเป็นลูฟี่นะครับ ลูฟี่ไม่น่าสอง เอส เลย ไปครับ แล้วก็กดต่อสู้ไปเลย ใครรู้สึกว่ามันช้านะครับ เราก็สามารถเพิ่มคูณได้นะครับ แล้วก็กด auto ได้นะครับ ตรงนี้จะทำให้เราเล่นสบายขึ้นนะ เราก็กดเล่นอย่างเดียวนะครับ ปล่อยให้มันใช้ skill แล้วก็ปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆนะครับ พอเราถึงแผนที่ตรงไหนเราก็สามารถกดต่อสู้ไปเรื่อยๆ ตัวเกมไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราก็สามารถปล่อยให้มันตีอัตโนมัติได้ หรือว่าถ้าเกิดรู้สึกว่ามันช้าไปนะครับ เราก็ไปที่คูณสามเลยแล้วกัน พลังเรียกน้ำ เฮ้ย ไม่ใช่ พอจบแต่ละอันมันก็จะได้รางวัลมานะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรางวัลผ่านผ่านด่านนะ แล้วแต่บางทีก็ได้สองดาว บางทีก็ได้สามดาว เราจะไปดูตรงหน้าอื่นบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่เยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดให้ดูแล้วกัน เผื่อจะได้อะไรดีๆมานะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้ย ตรงนี้ผมเยอะมากนะครับ ผมกดไปเลยแล้วกันนะครับ สิบที ก็เป็นพวกของอัปเกรดนะ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ จริงๆของก็สำคัญหมดนะ เปิดออกมาก็เป็นของอัปเกรด พวกเงินทองไหลมาเทมา ก็เริ่มจะไม่ค่อย work กับมันแล้ว เอาจริงๆเซิร์ฟนี้ก็ไม่ถึงกับเกลือนะครับ ผมว่า เพราะว่าเปิดจนได้ สาม เอส นะ เปิดบางเซิร์ฟก็อาจจะไม่ถึงครับ อันนี้ผมมีอยู่ สามสิบ ใบนะครับ สามสิบ ใบผมก็สุ่มไปเลย สามสิบ ครั้งอ่ะ go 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 อุ้ยดับ S อุ้ย สาม เอส เหรอ ไม่ใช่ บ้าหรือเปล่า ดูไงเป็น สาม เอส สอง เอส ยังไงวะ ต่ออีก สิบ ทีครับ สิบ ทีออกมาเป็น ผมไม่มีอะไรที่มันน่าเซอร์ไพรส์นะครับ ยังเป็นระดับ S อยู่นะครับ ยังมี S นะ S S สิบ ที ดิ เอ้ย กดผิดอะ ออกมาเป็น เป็น สอง เอส ครับ ถือว่ายังได้ S เดียวครับ ต่ออีก ห้าหมื่นสี่พัน ครับ ออกมาเป็น S เดียวครับ โอ้ย สุ่มของนี่เพลินมากครับ มีร้านหมดร้านอะบอกเลย ได้ สอง S นะครับ ยังยังยังผมอยากรู้ว่า สาม S จะออกอีกไหม ดูสิ หมดเพชรอะดูสิ ผมว่ามีสิทธิ์ มาครับ เกลือได้ใจจริงๆ แล้วได้แล้วเพชรเราก็หมด หมดแล้วยังไม่ออกอีกเหรอ วิครั้งนี้มาแน่ครับ ผมว่ามีลุ้นแน่ มีลุ้นแน่อะไรวะ แย่จัง ถ้าหมดแล้วเราก็มาที่หน้านี้ได้นะครับ เติมเพชรได้ <laughs> โอเคครับ เราไม่เติมนะ อย่าให้มันไปมากกว่านี้เลยนะ หลังจากที่เราส่งมาแล้วครับ ตัวเราก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะขึ้นมาก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอันดับนะครับ อันดับก็จะมีหลายแบบนะ ไม่ใช่แบบอันดับอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะกดแปลให้ดู อันนี้จะเป็นลำดับจำนวนดาวนะครับ ระดับระดับพูดผิดขอโทษครับ แล้วก็ระดับพลังการต่อสู้นะครับ รวมห้าคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ก็จะมีถ้าเรามีติดระดับสามครับ ก็จะคือขึ้นเราอ่ะก็เท่ครับ ก็จะเป็นพลังการต่อสู้ทั้งหมดนะครับ ก็ arena เราก็สามารถดูได้นะครับ ลำดับเราอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็จะเป็นการท้าสู้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการต่อสู้นะครับ เรากดสามารถกดเลือกคู่ต่อสู้ได้นะครับ อยากได้อันดับต้นๆเราก็สู้ไปเลย เราก็จัดทีมของเรานะ ตัวเราดีแค่ไหนเราก็จัดไปก็มี สาม S นะครับ สาม ตัว แล้วก็มี เอส เอส หลายตัวอยู่ แต่ผมจะเอาตัวที่เวล ยี่สิบ นะครับ เวลสูงๆลงหน่อยแล้วกัน ไปครับ ลองสู้กันเลย โห นิ่มจัด อันนี้จะเป็นพวกระดับกากๆนะ ไม่ใช่ระดับโหดๆ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆอะลำดับมันจะเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะเจอพวกโหดๆตัวตึงๆ อะไรประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วน้ำปลามานะครับ <laughs> ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็น quest นะ ตรงนี้เราสามารถทำ quest ได้นะครับ ก็จะมีรางวัลแจกนะครับ กด quest เลยสำเร็จ quest เราก็มารับรางวัลได้เลยนะครับ โอ้ย quest ผมเยอะนะครับ พลังเวล up เลยครับ ตอนนี้เวลผมสิบหกแล้วอ่ะอันนี้จะเป็นการอัพไออัพอัพตัวละครนะครับ แล้วเราก็กดเพิ่มไปอีกครับ ถ้ามันอัพได้เราก็อัพได้เลยครับ ไม่ต้องห่วง อันนี้ก็จะเป็นการอัพอาวุธนะ อัพให้มันตันยี่สิบอะครับ เราก็ไปดูตัวอื่นครับว่าเราทำอะไรได้บ้างนะ ก็จะมีขึ้นบอกครับว่าว่าให้เราทำอะไร ตอนนี้ก็เป็นตัวสีเขียวอีกหนึ่งตัวละ หรือว่าเราอยากจะอัพ skill นะครับ เราก็สามารถกดอัพ skill ได้เลยครับเวลยี่สิบเลย แล้วก็จะเป็นตัวละครนะครับ อัพตัวละครนะครับ กดปุ๊บแล้วกดใส่อันนี้ไปเลย มีกี่อันแล้วกดไป ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เท่าที่เล่นมาสำหรับเกม Pirate Legends นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นครับ ก็ลองโหลดกันมาดูได้นะครับ ก็ไม่ยากนะ โหลดก็ง่ายครับ สมัครก็ง่าย แล้วก็มีแปลภาษาในตัวนะครับ และอีกอย่างนะครับแอป X เซเว่น Game นะครับ ก็มีหลายเกมนะ ไม่ใช่มีแค่เกมนี้เกมเดียวนะครับ มีเกมอื่นๆที่น่าเล่นอีกหลายเกมนะ จริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับหน้าแอป X เซเว่น Game นะครับ ตัวแอปของ X เซเว่น Game นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ คิดว่าหลายคนน่าจะลองโหลดกันมาแล้วแหละ หรือใครยังไม่ลองโหลดก็ลองโหลดมาดูนะครับ เพราะว่ามันมีเกมเยอะมากมายครับ มามาดูอย่างเกมนี้นะครับ ที่เพิ่งโหลดไปนะครับ Pirate Legends นะ อันนี้เพิ่งโหลดไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้น่าเล่นนะครับ Sweep the World นะครับ The World อะไรสักอย่างนี่แหละผมอ่านต้องขออภัยด้วยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ ความจำก็อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ดาวน์โหลดไม่เยอะนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราไปดูนะครับ ก็จะเป็นของ Dragon Ball นะครับ ตัวเกม จะเป็นโงกุลนะครับ เหมือนเดินตามเนื้อเรื่องนะ เกมคล้ายๆ น่าจะเป็นคล้ายๆแบบแนวของวันพันแมนนะครับ วันเอ้ยวันพันแมนนะครับ ที่เล่นคลิปก่อนนะ น่าเล่นอยู่นะครับเกมนี้ ก็จะเหมือนแบบเป็นเกมจัดทีมนะครับ แล้วก็ต่อสู้ตามเนื้อเรื่อง น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าผม คาดการณ์ไม่ผิด เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับ ผมอาจจะเล่นเกมนี้ก็ได้นะ ส่วนเกมต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Battle นะครับ of Hero ก็ภาพค่อนข้างสวยนะ ภาพก็โอเคอยู่นะครับ ตัวเกมก็ค่อนข้างดีเลยแหละ ไปดูเกมอื่นดีกว่านะครับ มันมีหลายเกมนะครับ ลองโหลดกันมาดูได้นะ โหลดเราก็สามารถเลือกหาเองได้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ วันนี้ก็ new นะครับ จะเป็นเกมใหม่นะครับ new เกมใหม่ๆก็มีเรื่อยๆนะครับ เป็นพวก อาร์ พี จี พวกการ์ดการ์ตูนอะไรพวกนี้ครับ ก็จะบอกนะครับว่าเป็นอะไรนะ เป็นเกมแนวไหน นี่ก็จะมีเกมแบบนารูโตะแล้วก็วันพีซไอลูฟี่นะครับ นารูโตะลูฟี่โงกุลเดี๋ยวขอชมหน่อยครับ เหมือนจะเป็นเกมพวกต่อสู้นะครับ จัดทีม อ๋อ จัดทีม จัดทีม แล้วก็มีโงกุล มีนารูโตะ แล้วก็มีวันไอ้ลูฟี่ครับ มีโซโลด้วยนะ ก็จะเป็นแบบวันพีซแล้วก็ดราก้อนบอล แล้วก็นารูโตะมารวมกันนะครับ แล้วก็เพราะว่ามันมีหลายตัวเลย ไม่ได้มีแค่สามตัวที่หน้าปกอ่ะ เฮ้ย เกมนี้ก็น่าเล่นนะ เออ ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับ ก็ลองโหลดมาได้นะครับ กับแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับ ชื่อนี้ก็การันตีเกมสนุกสนุกหลายเกมอยู่ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครอยากลองก็ลองมาโหลดดูครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ